ต่อกันนะครับกับ Starcraft สอง Heart of Swarm เนาะ ในระดับยากสุดนะครับ พวก zerg บุกเข้ามาใน Sanctum ได้แล้ว พวก Protoss ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัว ด้วยขอบคุณ HouseSG แล้วกันนะครับสำหรับเกมฟรีอีกครั้งหนึ่ง
Narud has held these Tal'Darim reserve. They are his best troops.
นารูดเนี่ยมันเก็บ พลังงานของทอรินไว้
The final battle is near.
สำรองไว้นะครับ เป็นพลังงานที่ดีที่สุดของมัน ศึกสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว
A shame. This Ultralisk might have been useful.
น่าละอาย อัลตาลิสนี้อาจจะมีประโยชน์ และนี่ก็คือ ศัตรูไม่สิ army ตัวใหม่ในด่านนี้นะครับ ชื่อว่าอัลตาลิสเนาะ เริ่มจากการเคลียร์ฐาน Protoss ก่อนนะครับ เคลียร์ไอ้พวกโรคจิตนี่ ไอ้พวกโสโครกสมมุม แล้วก็อีกหนึ่งฮีโร่ที่มาใหม่นะครับ เขาชื่อว่าสตูคอฟอเล็กซีเนาะอเล็กซี่สตูคอฟสิเอออ่านสลับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ เขาจะมี skill เดี๋ยวเราจะได้คุมอเล็กซี่สตูคอฟแทนคาริกันเนาะด่านนี้ ก็จะมี skill Corrosive Blast นะครับ สามารถพุ่งเป็นพลังงานเขียวๆทำ damage สองร้อย แล้วก็จะติดพิษทำ damage พิษอีกหน่อยๆด้วย แต่แอบแรงอยู่นะ อีก skill หนึ่งของเขาก็จะเป็นเรียก Infested Terran นะครับ มาช่วยสู้ถือปืนยิง ทำไมนาหลุดถึงต้องมาสร้างแลบนี้นะ เหนือหัวของวิหารเซลนากาด้วย พวกแกไม่รู้อะไรเรื่องเซลนากาหรอก และมันก็เช่าพลังเซลนากานะครับ มาใช้ดวลกับเคอริแกนเนาะ ก็จะเป็นพลังงานเหมือนเป็นด่านดวลขึ้นเต่ากัน ประมาณนั้นนะฮะ แล้วเราต้องทำไงก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้พลังของมันดันมาเคอริแกนได้ ไม่งั้น จบเกม
Narud is driving a null zone forward.
นาหลุด ขับไล่เขตนู โซนมาที่ท่านแล้ว
It will kill you on contact.
มันจะฆ่าท่านทันที หากสัมผัส และภารกิจของเราก็เป็นการทำลายวิหารนี้แหละ เพราะว่าวิหารนี้
These temples are amplifying his power.
วิหารพวกนี้มัน คอยมอบพลังให้กับมันอยู่ เราต้องทำลายตัวแหล่งพลังงานของมันนะครับ ทั้งหมด ห้า จุดด้วยกัน เป็นอันจบ เกมเนาะ
I hear you.
ด่านนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่เราจะไม่ได้เล่นเป็นคาริกันนะ เล่นเป็นสตูคอฟ เราจะคุมสตูคอฟแทน คาริกันที่เป็นตัวตัวฮีโร่เนาะ
The first temple is located here.
วิหารแรกตั้งอยู่ตรงนี้ไปทำลายมันซะ
Now, let's go destroy it.
เดี๋ยวรีบขึ้น base สองก่อน
Be quick about it.
ให้ไวด้วย
Zone is pushing toward me.
พวกมันกำลังบุกเข้ามาหาฉัน ใช่ รอ base สองเลย
Speak freely.
แล้วมันก็มีแก๊สให้เก็บอยู่รอบๆด้วยนะพอดีเห็นแป๊บๆเมื่อกี้
A sound decision.
ก็เลยเออ ตอนแรกก็ว่าจะเริ่มเก็บขยายแก๊สแล้ว แต่ว่ายังดีกว่านะฮะ เราเราเรารอ base สองดีกว่า ขึ้น base สองให้ไว แล้วก็ queen ลงไข่ครับ โอเคมา
You need something?
base สอง
I hear you.
โอเค
I hear.
mark ไว้ที่ ตัวสตูคอฟนะครับ
Speak freely.
แล้วก็ quest เสริมของด่าน
Stukov,
นี้สตูคอฟ
I sense crystals,
หนูสัมผัสถึงคริสตัล
which Narud is using to store raw psionic energy.
ซึ่งนาหลูด เอาไว้กักเก็บพลังงานดิบเซียนิก เราจะเอามาใช้ซะเองนะ เอาง่ายๆ
Yes, their energy is faint. In beneath the temple.
ใช่ พลังของมันนั้นชัดแจ้ง
If time permits,
ซ่อนอยู่ใกล้ๆกับวิหาร
find them and destroy them.
ถ้าพอมีเวลาหาให้เจอแล้วทำลายซะ มาบวกเวลให้เคอริแกนนะครับ
Yes, I see. The end is at hand.
โอเค ก่อนจะขึ้นข้างบนเขาขึ้นไปก่อนดีกว่า
Move quickly.
กลัวเคอริแกนจะไม่ไหวนะมีแถบบอกอยู่ข้างบนนะครับ
Forward! Done.
ใจเย็นๆ เติมเลือดก่อน
Our victory is assured.
ลากลงมาได้ สวยสิ
Yes, I see.
โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมแค่อยากจะรอไข่ก่อน มันจะได้มี regen ที่เยอะขึ้นนะครับ
Our victory is assured.
โอเค ก่อนเข้า โอ้เหรอ แล้วก็ อัปเกรดครับ ต้องเตรียมปิดบ้านด้วยนะ Evolution Chamber สองอัน แล้วก็โรชข้างบน ตรงนั้นมันจะมีทางที่ศัตรูจะบุกมาเราเนาะ บุกเข้าฐานเราสองทางนะฮะ โรชกับ เร็วๆๆ Hydralisk Den ใช่ แล้วก็ ลงไข่พร้อมแล้วเข้าเลย
Keep your mind clear. I am channeling psionic energy into this temple, but it will take time.
ตอนระหว่าง ทางที่ศัตรูคอปอยู่ข้าง ในนะครับเขาจะไม่สามารถตี ได้ แต่เขายังพอใช้ skill ได้อยู่นะ เพราะเขาต้องยืนไล่เพื่อปิดวิหารเนาะ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ กล้าดียังไงมาแปดเปื้อนแท่นบูชาของเรา เราจะฆ่าพวกแกให้หมด
Focus. I can still use my powers for the fight.
ข้าต้องโฟกัส แต่ข้ายังพอใช้ skill ของข้าได้อยู่
Remain alert. A hybrid approaches.
ตื่นตัวไว้ ไฮบริดมาแล้ว ไอ้พันธุ์ผสมนะครับ พันธุ์ผสมนี่น่ากลัวหน่อยนะ
Our victory is assured.
skill มันค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราฟักไข่แป๊บ
There is formality.
ไป
I can use corrosive blast to eat through the armor of this hybrid.
ข้าควรจะใช้ Corrosive Blast ใส่มัน ใช่ ระวังด้วย
Excellent work, Stukov.
เยี่ยมมากสูครับ ฉันสัมผัสถึงพลังของนารุตแล้ว ว่ามันกำลังอ่อนแอลง
But only for a moment. We must disable the other temple.
มันก็แค่ช่วงหนึ่งแหละ เราต้องปิดวิหารอันอื่นด้วย ศัตรูบุก โอเค เพิ่งเสร็จไปหนึ่งนะครับ เหลืออีกสี่ทอร์ริม ทำลายรังของมัน เธอจะเอาตัวรอดไปไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะฮะ เออเหมือน
Our victory is assured.
ใช่ จะเต็มแล้ว supply อ่า อัปเกรดด้วย
I hear you.
อัพ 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 damage range กับเกราะนะครับ แล้วก็ ลงแก๊สเพิ่มเลย เอา Roach มา เมื่อกี้ไม่มี Roach มาเลยตีใส่ได้รัวๆเลย ระวังครับ
Keep your mind. There's no need for formality.
โอเค เอาเลย ขยายไป ขยายไป นั่นแหละครับ จุดที่สองใจเย็นลากออกมา รอคลิป ชัวร์สุดก็รอคลิปนะ
There's no need for formality.
ใจเย็นๆหูยป้อมแรง ใจเย็นๆใจเย็นๆลากลงมา มุดเลยเออนั่นแหละ โรชมาแล้ว เอามาอีกครับ ก็ ขยายเข้าไป ขึ้น นั่นแหละครับ อืม ไม่มีเนาะผมนึกว่าใครบุกข้างหลังหรือเปล่า ไม่มีนะ โรชไป ปีนไป โอเค โอเคศัตรูครอบเข้าเลย ไม่มีใครมาท้าทายอำนาจมืดได้ ทำลายโปรตอนให้ไว ไฮบริดบุกมาแล้ว ด้านล่าง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลากกันมา โอเคลากมาอย่าตีคนเดียว อันละสอง ทำลายรังมันตอนนี้มันไม่อยู่แบบนี้เดี๋ยวใจเย็น บุกกี่ตัววะเนี่ย นั่นแหละครับ อ่าอุตลิสมาด้วย ข้างบนก็มา ได้แล้วครับจุดที่สอง วิหารที่สองพังแล้วเฮ้ย quest เสริมเราต้องไล่เก็บด้วยนะครับ
You will not escape your fate.
พวกเจ้าจะหนีชะตาตัวเองไม่พ้นหรอก เหิมเกริมได้ก็เหิมเกริมไป โดนพูดเข้า นั่นละฮะ Interloper จะต้องไม่ถูกทำลาย ปากดีได้ปากดีไปเรียบร้อย แพร่ต่อไปครับ อาช แพร่ต่อไปมันเป็นการเปิด map ไปในตัวด้วยนะเนาะบางทีเรามองไม่เห็นเราใช้คลิป ไอ้ยาอันนี้ใกล้ไป
Keep your mind.
ทำใจให้โล่งเข้าไว้ Overlord แล้วก็ อัปเกรด Queen อัปเกรด หมดแล้วเนาะโอเค
I hear you.
ต่อ Overlord นะครับ เต็มหนึ่งร้อยแล้ว
Yes, I see.
Supply ก่อน
There is no need for formality.
อ่านี่ครับมันมีเจ้า Immortal อ๋อเล่น Ultralisk เจ็บหนักจัด นั่นแหละฮะ bye bye
A sound decision.
ดูคอฟขึ้นเลย
Our victory is assured.
เดี๋ยวนะครับแล้วก็ไข่ด้วย ไข่ด้วยไข่ด้วย สตูคอฟเข้า นั่นละฮะ เข้ามาในวิหาร มันจะต้องไม่แพ้เด็ดขาดไม่แพ้ไม่พ่ายสิ
Several hybrids
จัดการไทดาริมให้หมด พวกอ่าอะไรนะพวกพันธุ์ผสมมันมาอีกแล้ว เซไฮดาริสมาเริ่มส่งตัวบินมาแล้ว ใจเย็นๆใจเย็น ส่งอัลตาลิสไปตายเล่นๆบ้าไปแล้ว อัลตาลิสมาอีก โอเค เรียบร้อยครับเราปิดใช้งานวิหารที่สามแล้วเหลืออีกสอง มันเริ่มอ่อนแอลง สู้ต่อไป ไม่ ไม่ ใช้สามร้อย mineral นะครับตอนหนึ่งอัลตาลิส สมควรแหละ ตัวมันใหญ่แล้ว ราคาค่อนข้างแพงถ้าถ้าเทียบกับในหมู่ของ zerg เองนะ
Need something?
อะไรโดนที่ไหนยังไง
Forces should focus on destroying
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มาถามทางนี้ก่อนใช่ครับเราควรจะโฟกัสไปที่ วิหารนารุตนะ เราต้องอุ้ยระวัง บ้าเอ้ย High Templar อย่างเจ็บหลังเข้าไปลากมันออกมาช่วยไม่ได้ ใครใครใคร ใช่ครับโอ้ โรชผสมกัน โรชกับไฮดราลิสผสมกันนะ แล้วก็จุดที่สาม คือจุดที่สี่จุดที่ห้าเราเหลือเราเหลือวิหารสองแต่ว่าเราเหลือ quest เสริมอีกหนึ่งนะครับ ชีตันอีกอันผมหาไม่เจอฮะ เอาอันที่สี่ก่อน ไหนก็จะมาละขึ้นเลย นั่นแหละครับ อ่า อัตลิสอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อดูเขาขึ้น เสียบเข้าไป
Brothers, guard the temple with your life!
คุ้มกันวิหารด้วยชีวิตผมลืมวางไข่
Rid of these Protoss now. The hybrids are on their way.
พวกไฮบริดกำลังมา ขายหมด มาหลังมาหลัง นั่นนะครับ อยู่นอกระยะใช้ skill ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ ได้อยู่ โอเค เฮ้ยใจเย็น มาหลายฝั่งเกินครับ ใช่ มาแล้วครับ ฮึบยิง เยี่ยม เรียบร้อยจุดที่สี่ วิหารที่สี่พังแล้วเหลืออีกหนึ่ง เป็นไปไม่ได้
I can feel your strength leaving you.
ฉันสัมผัสถึงพลังของแกกำลังหายไปแล้ว กำลังทิ้งแก พลังถูกทิ้งพลังทิ้งเอง อ่าเจอจุดที่สามนะครับ ก็เข้า อย่าได้แตะต้องวัตถุโบราณนั้นเด็ดขาด
The crystals have been shattered. Their power belongs
คือคริสตัลแตกสลายหมดแล้วพลังทั้งหมดเป็นของสวอมแล้ว ใช่ไหมล่ะ
We must please the little creep.
อย่าลืมลงไข่รัวๆนะฮะ แล้วก็อันที่ห้าอันสุดท้าย ใช่ครับอันนี้ ลากมันออกมา ไป เข้า เข้าเลย เข้าเลยนั่นแหละครับอเล็กซี่ขึ้นมาแล้วปกป้องวิหาร จัดการไอ้พวกโสโครก ไฮบริดมาหลายตัวนี่เป็นศึกสุดท้ายของเราแล้ว อยากให้มันขึ้นมาก็ จริงๆเรามีคลิปอยู่ข้างล่างนะครับเสียดาย ทำลายรังมัน อาช วางไข่วางไข่ นั่นแหละครับอลิสมา กี่วิสิบวิ ต้านไป อาช ฮ่าเรียบร้อย หมดครับ ไม่เป็นไปไม่ได้
Your temples are gone.
วิหารของเจ้า สิ้นซากแล้ว นั่นแหละครับโดนดันคืนเฮ้อ สลายไปสิ ขอบคุณทุกคนครับที่มาสนุกสนานกันเนาะประมาณนี้สำหรับด่านนี้เจอกันใหม่ด่านหน้าครับผม และมันก็จะมีสุดยอด cutscene ที่ผมก็ต้องต้องขอข้ามอีกแล้วนะฮะเจอกันด่านต่อไปด่านนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันครับ